สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พามา งานบวชหลานชายเด้อจ้าเด้อบ่ได้ลงทงลงทา เด้อจ้ามื้อนี้เด้อ มื้อนี้เป็นมื้อปลงผมนาคเด้อจ้าแฟนคลับสุผู้สุคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ นี่เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว นี่ซอย ชาวบ้านเขามาซอยนี่ยาย
ใจรัก ไม่รวนแม่
คนมาเรื่อยๆเด้อจ้าคนมาซอยงานเรื่อยๆ ผู้ใดอยู่แฟนคลับที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้อจ้าเด้อ แห่บ่าย 2 ครึ่งถึง5 โมงครึ่งเด้อ5 โมงแลงเด้อจ้าเด้อ
ผู้ใหญ่ พ่อแม่สอน
จีวรสักครั้งตัดอะไรความหลังบวชได้ดังทั่วไทย
แม่สาวน้อยร้อยช่างรอที่บ้านเป็นไร20 พรรษาอย่าหนีไกล
ใครเขาจะรอได้ตั้ง20 ปี
พี่น้องตัดผมแล้ว
แทนข้าวที่ป้อนมา
เป็นนาคแล้วเด้อจ้าเด้อนี่
และน้ำนมให้ดื่มกิน แทนคุณประการอื่น
ยายก็ยากยายก็บ่ได้อันนี้เนาะยายก็สิมารีวิวให้เบิ่งน้อยๆเด้อจ้า
ร้อยพันหมื่นเป็นอาจิน อย่างใดก็ไม่สิ้น พระคุณท่านอนันต์เอ่ย กรรมนั่งกายวาจา คุณ ลาแล้วลูกขอลา สู่ร่มผ้ากาสาวพัส ขอพรคุณพ่อคุณแม่ จงได้แผ่ใจการุณ
อีสานบ้านเฮาจังซี่แหละจ้า สิได้สู่ขวัญนาคเนาะ
ให้ลูกได้เพิ่มพูน
เราว่า
สร้างผลบุญคือความดี อบรมบ่มนิสัย ฝึกกายใจให้ดีงามตามพระพุทธธรรม วจีกรรม มโนกรรม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมของข้าพเจ้า
หลานยายปลื้มใจ
ที่สบประมาทพลาดพลั้ง แก่คุณบิดามารดา ที่รู้ก็ดี ที่ไม่รู้ก็ดี ที่ควรก็ดี ที่ไม่ควรก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดีอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษเกิน และเข้าแม่จับเอาพวกเรา
กับพ่อกับแม่เด้อจ้าเด้อนี่
พ่อคุณลูกลูกเต่าลูกแกแล้วมันเอาขึ้นไปมันเทิงมันแล้วเนาะ
สู่ขวัญนาคนี่เด้อจ้าเด้อ นี่ ทำวิธี บายศรีสู่ขวัญนาค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใจนิ่งๆเด้อนาคเอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจเด้อฟังคำสอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเงินมาใส่ขันนี้ สาธุสัพเพกาเมจโรเปกิริสิขาราตเตจันตะเกวิมาเน ทีเประเทศกาเมตโรนะกหะเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมาลิยันตุเทวาชลทลวิสเมและคาถา
จ้า
ข้าขอเชิญเทพดาเจ้าเท่าเทวาเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมานทั้ง16ห้องช่องบนชั้นฟ้าเชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหนเนื่องในวันมงคลตามยุคคนแบบโบราณมีนานมาทั้งโลกภพนามภพจบสำเนา
สู่ขวัญนาค
บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหาทั้งเกาะแก่งเกวียนน้องใหญ่ไปพระสุธาในเคหาราชรถหลวงกระทรวงคลังทั้งพระยาสุกรีผู้มีฤทธิ์มีแก่นาคทั้งสองคน ตลอดไปเถิดสาธุ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ควงนายสุเล ก็เข็นพีนาบริษัทหนีไปพุทธไปคมแพ้เดชะผมานทำการทันทีขอให้เทศ ส่วนเจ้าไปโยวังน้ำเลิกปล่อยมาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าไปอยู่ในต่างดาว
วันนี้ อืม
ปล่อยมาสามือนี้วันนี้ควรเจ้าหากได้ไปอยู่น้ำทานอีสวน
เอ้ยมาเยอะมาเยอะ ขวัญนาคเอ้ย เออ เออเป็นทหารก็มาเด้อ เอ้ย เออ มา มา มาบวชมาบวชเป็นนาคละบัดนี้ เอออยู่เย็นเป็นสุข ฮะ
ให้เจ้ามาอยู่ในใจทุกเมื่อให้เจ้ามาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีความกังวลเลือดร้อนอย่าได้คิดขังคอนเนื้อขังพลังให้เจ้านามีอายุยืนยาววันนะขาวผิวพองสีเนื้อทองเหลือหลายพละกำลังกายวาจาใจให้มีมากให้เจ้านา มีอายุยืนยาวหอยปัวพักวัดสารให้มีเดชาเฮียงหาบชนะภาแพ้ แล้วจึงถวายมหามงคล ความสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้านาคทุกภาคทุกประการ สาธุ นะ ขอตั้งศีลอยู่นำไทยนะเด้อ บัดนี้ เอโก เจตปุโต นัง วิพานโท นัง โท เจตปุตโต เจตปุตโต ของเจยังสุขัง เอโก สุวรรณโภสุขัง ยังนกและเก้าตัวหนึ่งครับผม ของนักขับสาขาจิตโยปาตโมจานั้น สัพพะกังตัวนางของเรา
เออ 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 นาคเต๋า นาคหลานชาย ตัวนั้นหลานชาย เออ นาคอภิวัตรล้วนดี บวชพรรษาหนึ่งแล้วเด้อ พ่อเฒ่า พ่อเฒ่ายายเด้อ อันนี้เราเป็นพราหมณ์มาสู่ขวัญหลานชายได้นี่
ป้อนไข่ก่อนก็ได้
เออ เหลน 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 เหลนเด้อเนาะ
เหลนแหละ
เออ เหลน นี่เรามาสู่ขวัญเหลนเด้อจ้าเด้อ นี่พ่อเฒ่าให้เบิ่งเต็มเลยแม่พ่อเฒ่า แหม เรายังผูกแขนอยู่ เออ
นี่เด้อน้ำ ไข่ กินไข่แล้วก็น้ำนำ
เอาบัดนี้สู่ขวัญแล้วก็ผูกแขนเนาะจ้าเนาะ ผูกแขนน่ะ
ยกของเครื่องก่อนจะค่อยผูกแขนก็ได้
อ่ะ โอน เราป้อนเหลนแล้ว แขนเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิรีวิวไว้เพียงแค่นี้แหละจ้า เออ ยายก็สิรีวิวผูกแขนจูแล้วก็ยายก็สิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ
ขอแขนหน้าเด้อ เป็นสิริมงคล
เออ
เออ ให้เจ้าหน้าลูกให้หลาน
เด้อจ้า
พุทธศาสนา เออ
ยายก็สิจบคลิปผูกแขนนาคให้เบิ่งเพียงแค่นี้แหละเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน เดี๋ยวก็ติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า ไปๆ เขาไปผูกแขนให้หมดสุผู้สุคนด้วยจ้าเด้อ
เออ